การอยู่กับตัวเองไม่ใช่ความเหงา แต่คือทักษะสำคัญของคนที่รู้จักคุณค่าในตัวเอง คนที่ทำอะไรคนเดียวได้ มักจะมีเสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์มากกว่าใคร ตรงกันข้าม หากเราต้องอยู่กับคนอื่นตลอดเวลา เราอาจจะไม่มีวันได้รู้จักตัวเองจริงๆ และยังอาจเสียเวลาชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญแทน วันนี้เราจะมาลองคุยกันว่า การอยู่กับตัวเองสำคัญอย่างไร และทำไมมันถึงเป็นพลังที่หลายคนมองข้าม ผ่านหนังสือที่มีชื่อว่า พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการอยู่กับตัวเอง หรือการทำอะไรคนเดียว ผ่านหนังสือที่มีชื่อว่า พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวของคุณโกโดโทคิโอะนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของหนังสือเนี่ย เราอยากชวนท่านผู้ฟังเนี่ยลองย้อนกลับไปนึกถึงช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาด ตอนนั้นเนี่ยชีวิตหรือว่ารูทีนของท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ เราเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราก็คงใช้เวลาอยู่ในห้องหรือว่าบ้านของตัวเอง ทำงานหรือเรียนออนไลน์ไม่ค่อยได้ออกไปเจอเพื่อนหรือคนรู้จัก ช่วงเวลานั้นเนี่ยการทำอะไรคนเดียวและการเว้นระยะห่างกลายเป็นเรื่องปกติเลย แต่พอเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยผ่านไป มนุษย์ค่ะที่เป็นสัตว์สังคมก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เราได้ออกไปเจอผู้คนได้ใช้เวลาอยู่กับคนรอบข้างมากขึ้น และหลายๆครั้งเราเชื่อเลยว่า พวกเราเนี่ยหมดพลังงานโดยแทบไม่เหลือเวลาให้ตัวเองเลย สำหรับเราเองนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยกลายเป็นช่วงที่เราได้อ่านหนังสือเยอะมากๆ ได้ตกผลึกความคิด ได้พัฒนาตัวเอง มีความฝันใหม่ๆและได้ลงมือทำอะไรหลายอย่างที่อยากทำ แต่ปัจจุบันค่ะ แค่เราออกไปเจอผู้คนหนึ่งวันเนี่ย เวลากลับหายไปหมดเลย สิ่งที่เคยทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว และเหลือพื้นที่ให้ตัวเองน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ในหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว ผู้เขียนนะคะก็อยากจะเตือนเราว่าการทำอะไรคนเดียวนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเต็มไปด้วยประโยชน์ และยังช่วยให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย หนังสือเล่มนี้นะคะก็เหมือนเป็นการชวนให้เราเนี่ยลองหันกลับมาหาเวลาให้ตัวเองดูบ้างค่ะ โดยที่ทั้งเล่มนะคะจะถูกแบ่งออกเป็น หก บทใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือบทที่หนึ่ง การสะท้อนตัวตน บทที่สอง ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล บทที่สาม ค่านิยม บทที่สี่ พฤติกรรม บทที่ห้า การอ่านหนังสือ บทที่หก ครอบครัว และในพอดแคสต์ตอนนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆพูดคุยไปทีละบทเนาะ เพื่อลองให้ทุกคนเนี่ยสำรวจว่าการทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของเราได้อย่างไรค่ะ มาเริ่มกันที่บทแรกค่ะ การสะท้อนตัวตน ผู้เขียนนะคะบอกไว้ว่าการอยู่คนเดียวหรือว่าความโดดเดี่ยวเนี่ยมีพลังในการฟื้นฟูตัวเอง หลายครั้งค่ะ ที่พวกเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางผู้คน เสียงรอบตัวความคาดหวังหรือแม้แต่คำแนะนำต่างๆ ที่มันอาจจะทำให้เราเนี่ยไขว้เขวจนไม่ได้ฟังเสียงข้างในของตัวเองเลย แต่เวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆในความเงียบอะค่ะ มันทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสทบทวนว่าตัวเรานั้นรู้สึกอะไร เราอยากเป็นใคร และเราอยากเดินทางไปทางไหน การที่อยู่คนเดียวค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลย แต่มันคือเวลาที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เห็นทั้งจุดแข็งจุดอ่อน และคุณค่าที่แท้จริงของตัวเราเอง และนั่นแหละค่ะ คือพลังการฟื้นฟูใจที่เราทุกคนเนี่ยต้องการมันอยู่ลึกๆ ต่อมาค่ะ บทที่สอง เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ผู้เขียนนะคะได้พูดไว้น่าสนใจเลยว่า คนที่กลัวการอยู่ลำพังกับตัวเองเนี่ย มักจะกังวลจนไม่สามารถสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวในใจของตัวเองได้ ท่านผู้ฟังลองคิดดูนะคะว่า เวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจ หลายคนจะพยายามหาคนมาคุย หาอะไรทำ หรือออกไปเจอใครสักคน เพื่อกลบความรู้สึกว่างเปล่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เรายิ่งหลีกหนีการเผชิญหน้ากับตัวเอง จนไม่ได้สังเกตเลยว่า ข้างในเราจริงๆเนี่ยกำลังรู้สึกอะไร ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเรากล้าที่จะอยู่กับตัวเองได้ เราจะเริ่มฟังตัวเองเป็น รู้ทันอารมณ์ตัวเอง และเมื่อเรารู้จักตัวเองดีพอเนี่ย ความสัมพันธ์กับคนอื่นก็จะดีขึ้นตามไปด้วย เพราะเราไม่ได้พึ่งพาคนอื่นเพื่อหนีความเหงาค่ะ แต่เราเลือกที่จะอยู่กับพวกเขา เพราะเราอยากอยู่จริงๆ มาต่อกันที่บทที่สามนะคะ เรื่องของค่านิยม มันมีประโยคนึงค่ะในหนังสือที่ผู้เขียนเนี่ยเขียนไว้แล้วเราชื่นชอบมันมากเลยนั่นก็คือ แม้จะดูเหมือนว่าเราเลือกเอง แต่จริงๆแล้วคือการที่คนอื่นเลือกให้โดยที่เราไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูค่ะว่าหลายๆเรื่องในชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเรียน การทำงาน การใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่เราเลือกซื้อเนี่ย มักจะถูกกำหนดด้วยความคาดหวังของคนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน หรือสังคมแบบที่เราไม่ทันได้รู้ตัว เราอาจจะคิดว่านี่คือสิ่งที่ฉันอยากเลือก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเสียงของคนอื่นที่ปลูกฝังเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ การที่ได้อยู่กับตัวเองและทบทวนจึงเป็นโอกาสที่จะได้แยกว่าอะไรคือคุณค่าของตัวเราจริงๆ และอะไรคือสิ่งที่ถูกบังคับหรือหล่อหลอมมาโดยคนรอบข้าง เพราะถ้าเราไม่รู้จักค่านิยมของตัวเองเนี่ย เราอาจจะใช้ชีวิตไปกับการทำตามใจคนอื่น โดยที่ไม่ได้เลือกเส้นทางที่แท้จริงของตัวเองเลย มาถึงบทที่สี่ค่ะ เรื่องของพฤติกรรม ผู้เขียนนะคะได้บอกไว้ว่าความโดดเดี่ยวเนี่ยคือสิ่งที่ช่วยดึงความสามารถทั้งหมดของมนุษย์ออกมา เวลาที่เราอยู่กับคนอื่นนะคะ เรามักจะถูกดึงไปตามความคิดหรือพลังงานของคนรอบข้าง แต่เมื่อไหร่ที่เราได้อยู่กับตัวเองเนี่ย ความเงียบและความโดดเดี่ยวนี่แหละ ที่จะทำให้สมองของเราเนี่ยได้ทำงานเต็มที่ กล้าคิดกล้าลองและกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ หลายครั้งค่ะที่ผลงานยิ่งใหญ่ในโลกนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากช่วงเวลาที่ผู้สร้างนั้นได้อยู่กับตัวเอง ได้ใช้สมาธิและจินตนาการจนเกิดเป็นไอเดียใหม่ๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ความโดดเดี่ยวไม่ได้พรากเราออกจากคนอื่น แต่มันคือพื้นที่ที่ช่วยผลักดันศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราออกมาได้อย่างเต็มที่ มาถึงบทที่ห้าค่ะ เรื่องของการอ่านหนังสือ ผู้เขียนนะคะ เขาได้เขียนประโยคนึงในบทนี้ว่า การอ่านหนังสือช่วยเพิ่มมาตรฐานหรือกรอบความคิดที่เราใช้ในการประเมินสังคมได้ หนังสือค่ะไม่ใช่แค่แหล่งความรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนกรอบแว่นตาที่เราสวมเพื่อมองโลก ยิ่งเราอ่านมากเนี่ย เราก็ยิ่งมีกรอบความคิดที่หลากหลาย เอามาใช้เปรียบเทียบ วิเคราะห์ และเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเราได้ดียิ่งขึ้นด้วย เมื่อเราอยู่กับตัวเองแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เราจะได้ทั้งความสงบ ได้ทั้งพัฒนาความคิด และยังได้เครื่องมือใหม่ๆ ไว้เข้าใจสังคมและผู้คนรอบตัวด้วยค่ะ การอ่านหนังสือเนี่ยจึงไม่ใช่กิจกรรมเดี่ยวๆที่รู้สึกโดดเดี่ยว แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้างโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องก้าวเท้าออกจากบ้านเลยค่ะ เดินทางมาถึงบทสุดท้ายค่ะ เรื่องของครอบครัว ผู้เขียนนะคะจะเน้นย้ำในเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับการมีเวลาส่วนตัวหรือว่าพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งผู้เขียนนะคะได้กล่าวไว้ว่า การรู้ว่าเวลาส่วนตัวหรือว่าพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ไปรบกวนอีกฝ่ายค่ะ ครอบครัวนะคะ มักถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่เราทุกคนเนี่ยต้องแบ่งปันทุกอย่างร่วมกันเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเคารพพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะเมื่อเรารู้จักคุณค่าของเวลาส่วนตัว เราจะไม่พยายามล้ำเส้น หรือรบกวนพื้นที่ของคนที่เรารักเลย ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราไม่เคยมีเวลาเป็นของตัวเอง เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงต้องการเวลาส่วนตัว เวลาส่วนตัวจึงไม่ได้เป็นการห่างเหิน แต่เป็นการสร้างสมดุลที่ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสบายใจและเคารพกันมากขึ้นด้วยค่ะ และนี่ก็คือการสำรวจหนังสือที่มีชื่อว่า พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว ทั้งหมด หก บทด้วยกันนะคะ ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย เราจะมาสรุปให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เริ่มจากบทที่หนึ่ง การสะท้อนตัวตน ในบทนี้นะคะบอกว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยช่วยให้เราได้ฟังเสียงของตัวเอง ทบทวนตัวเอง และเติมพลังใจให้กับตัวเอง ต่อด้วยบทที่สองค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล บทนี้นะคะเตือนพวกเราว่าคนที่กลัวการอยู่คนเดียวมักไม่ทันสังเกตใจของตัวเอง แต่การกล้าหยุดอยู่กับตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคนอื่นกับเราเนี่ยดีขึ้น บทที่สามค่ะ เรื่องของค่านิยม เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเลือกสิ่งต่างๆตามคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเลย การอยู่คนเดียวเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจคุณค่าของตัวเองยิ่งขึ้น และรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องการอะไรจริงๆ บทที่สี่ค่ะ เรื่องของพฤติกรรม บทนี้นะคะ ชี้ว่าความโดดเดี่ยวดึงศักยภาพและความสามารถที่แท้จริงออกมาได้ ทำให้เรากล้าคิดกล้าทำและสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างหลากหลาย บทที่ห้าค่ะ การอ่านหนังสือ สอนให้เราได้รู้ว่าหนังสือคือกรอบความคิดที่ช่วยให้มองโลกและสังคมได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และปิดท้ายด้วยบทที่หกค่ะ เรื่องของครอบครัว ซึ่งก็จะเกี่ยวกับการเคารพพื้นที่และเวลาส่วนตัวของตัวเองและคนรอบข้าง ซึ่งจะทำให้ครอบครัวเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสบายใจและเข้าใจกันมากขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะ ชวนให้เราเห็นว่าการทำอะไรคนเดียวเนี่ยไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่เป็นโอกาสที่มีค่าสำหรับการเข้าใจตัวเอง เติมพลังและเติบโตอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าผู้ฟังลองใช้เวลากับตัวเองดูบ้างเนี่ย คุณอาจจะพบว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีเลย และสุดท้ายนี้นะคะ เราขอฝากหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวเขียนโดยคุณโกโดโทคิโอะด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะออกมานานแล้วตีพิมพ์มาตั้ง สิบเจ็ด ครั้งแล้ว แต่ว่าก็ยังให้ข้อคิดอะไรมากมายกับตัวเราในปัจจุบันได้ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ เป็นร้านขายโปสการ์ด ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะมีแค่โปสการ์ด แต่ว่าในอนาคตเร็วๆนี้เลย จะมี Product ใหม่ออกมา สาม Product ด้วยกัน ก็ฝากด้วยนะคะ สามารถไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้ผ่านทาง Shopee และ Lazada เนาะ ชื่อของร้านนะคะ สะกดว่า P O S T C A R D underscore P M K ซึ่ง โปสการ์ดล็อตนี้เนี่ยจะเป็น Sky Collection หรือว่า Collection ท้องฟ้า ก็ใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบท้องฟ้าเนี่ยก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะคะ และสุดท้ายเราขอให้ทุกคนนะคะ ได้ประโยชน์จากการฟังพอดแคสต์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดคติเตือนใจ การตกผลึกกับตัวเอง หรือว่าการที่ได้ฟังแล้วได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็วันนี้ทาง Pood Mai Keng Podcast ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน episode หน้า สวัสดีค่ะ